ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 เมษายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ครับแนวทางหลักหน่วยแบบ4ตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะเป็นอดีตที่แล้วนะ ก็แบ่งปัน 4713 4713 แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน 4713 4713 ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม แนวทางที่แล้วแปลก157ผ่าน7นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4713ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม10ล่าง10ล่าง แนวทางดับ10ล่าง ดับ8ดับ8ตัวเดียวท่านผู้ชม ดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียวขอบคุณมากครับผม แนวทางที่แล้วก็ดับ0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับสูตรสนล10หน่วยล่าง แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน32 36นะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งผ่าน13จับคู่กับ02 01 12 30 32 01 12 30 32ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่โต๊ด อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตสรุปแล้วผ่าน สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง จับคู่110 100หน่วย10หน่วย ในทันที่แล้วก็ผ่านคู่10หน่วย8 7นะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 8จับคู่กับ13 6 1 6 3 8 1และก็8 3 6 1 6 3 8 1 8 3ก็ขอบคุณมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่างแบบ3ตัว หน่วยล่างแบบ3ตัว0 2 4 0 2 4แนวทางที่แล้ว4 6 8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 2 4แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วพัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0 2 4ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับเสกคมเบ่งปันวิ่งล่าง5ตัวเดียววิ่งล่าง5ตัวเดียว56 58 56 58ก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา56 58ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม เบบี้จัน ดับ10ล่าง แบ่งปันดับ9นะแบ่งปันดับ9ตัวเดียว ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันวิ่งรอสอนอแบบ2ตัว377ผ่าน377ผ่าน5นะผ่าน5 10ล่าง สรุปแล้วแนวทางวิ่ง บอลอนะ อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ73 73นะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัว73แบ่งปัน2ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อกันครับใบนี้ ครับ ก็ แบ่งปันแนวทางวิ่ง แบบ4ตัว5709 5709ท่านผู้ชมเป็นแนวทางดับนะ นึกว่าเด่นแต่ไม่ใช่เป็นแนวทางดับ แนวทางที่แล้วดับผ่านเนาะ ดับ7509ผ่าน36นะ ขาด สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ครับผมดับ0 2 3 9 0 2 3 9ดับ4ตัวก็เหลือ1 1 3 4 5 6 7 8นะ1 4 5 6 7 8ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ดับ1ตัวทุกทีดับ4ตัวก็เหลือ6ตัวนะท่าน ต่อไปครับผมใบนี้ รวมชุด3ตัว จาก3แนวทางหลักร้อยและก็10หน่วยจับชุดให้พิจารณา เปก57เปก17 257 217 757 717 157 117 557 517นะ รวม10ชุด รวม10ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเวียงพิงดับรอสนอ เบ่งปันดับ 5ตัวเดียว สรุปแล้วแนวทางที่แล้วดับพัน แนวทางที่แล้วดับผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมดับตัวใดเอ่ยเราไป ชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับดับ3ดับ3นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง อดีตที่แล้วผ่านเบ่งปัน6 5 ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันเป็ด9นะเบ่งปันเป็ด9ครับท่านผู้ชม เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา89ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เต็มล่างเต็มล่าง เบ่งปัน เบ่งปันอดีตที่แล้วหลุดไปเนาะ อดีตก็มีหลุดมีผ่าน ในต้นใหม่นี้ครับเบ่งปันเต็ม0 1 3 6 7 8 9 0 1 3 6 7 8 9นะ เบ่งปัน7ตัว7ตัว7เต็ม อดีตที่แล้วหลุดไปนะอดีตที่แล้วหลุดไป ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณเลยก็ขอสวัสดีครับผม